ครับมา กินบักส้ม แก้แดด อืม นะ อืม บักม่วงอยู่หน้า อืม บักแตงโมย่าอะไรไปเก็บบักแตงโมมาพร้อม นะ พากันกินอยู่หน้างานของป้าไว้ อืม อันนี้มีน้ำปลาไม่ว่ามีน้ำปลามีปลาแดกนี่เกลือ เกลือน้อยหนึ่ง น้ำตาล พริกผง อืม บักแตงโมอยู่ป่าไว้ แตงโมผมอยู่ป่าไว้บ่ แต่กินบ่ทันได้ขาย อืม ถึงนั่ง มะม่วงแก้วไหม ไหม เป็นเสียคอ อืมอืม พอแล้วพอแล้ว อืม อืม สุดยอดเลย เรื่องกินส้มกินหวาน ถ้าเขามาท่านได้กินเด้ ผมมาไหวไปส่งแล้วเอาหันส่วนหนึ่ง ออกไปบางเที่ยงละดอลีเที่ยงนี่แหละเลย ออกมากินข้าวอยู่หน้าอยู่ตรงไปละเราหน้างาน อืม อืม ให้บักม่วง ให้บักม่วง อืม เพิ่นกินส้มกินหวานนำกันไหม อืม พอแล้ว เอา ปานบักม่วงอีกจักหน่อยนะ บักแตงโมปลอดสารเนี่ยแตงโมผม อืม แตงโมปลอดสารพิษ คุณป้าอ้อยยังเหลือหลายอยู่ ในบ้าน แซ่บๆ สุดยอดเลย ซึ่งกินหวานกินสม พอกันเถอะ อืมมามามาเพี่ย มานำกันอีกบักม่วง พุ่นอ่างแซ่บได้บ่ แม่ พุ่นน่ะ อืม ของยวนในในหัวในสวนเฮาในไร่ในนา บ่ได้ซื้อบ่ได้หา อืมบักม่วงผมก็บ่ได้ซื้อ ครับเนาะ อืม คักคักคักพี่น้อง นะสิมาถ้วยแล้ว ครับ คลิปนี้ กราบขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมมาเบิ่งกินส้มบักม่วงนำผม ส้มบักม่วงแต่บักแตงโมพร้อม <coughs> อืม กราบขอบคุณและติดผู้ที่มาติดตามและรับชมนะครับเนาะครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับผม